อย่าขุดอย่างนั้นดูแกน x แกน y ด้วยขุดค่อยๆไปเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกตาย
ไม่ตก
ไม่พี่ดูผมขุดพี่ดูผมขุดพี่ดูผมขุดเฮ้ยพี่ไปไหนเนี่ยพี่ไปไหนเนี่ยพี่ตี
ก็กูลงมาปกติมึงอะวาย เจออีกแล้วเฮ้ย
ช่วยนี่ไง
ควายเนี่ยกูตีแล้วว่าตายเนี่ยมึงก็ไอ้เหี้ยดิ เราจะวาร์ปอีกมิติหนึ่งเหรอ
ก็ขุดลงไปไง
ฮะ เอา
อะไรพี่เอาอะไร
แล้วลง ลงดันมันไม่ใช่แบบวาร์ปไปอีกมิติหนึ่งแล้วเจอมอนเจออะไรอย่างเงี้ยหรอ
พี่ไปไหนเนี่ยพี่ไป RL ครับมันนะมันอันนี้ Minecraft ธรรมดา ขุดง่ายๆดิพี่ไปไหนเนี่ยพี่ขุดดีๆดิอย่าขุดอย่างนั้นน่ะ
เอาแล้วมึงจะไปไหนล่ะไอ้เหี้ยอะมึงจะไปไหน
เนี่ยก็ให้ทำให้มันเป็นบันไดลงมาเนี่ย
อ่ะ ก็นี่ไง
อย่าขุดอย่างนั้นดูแกน x แกน y ด้วยขุดค่อยๆไปเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกตาย
ไม่ตก ไอ้เหี้ยมืดเนี่ยมึงไม่ทำไอ้นี่มา
เอาดอทไปดิเอาเนี่ยเอา ถือเนี่ยผมโยนให้ตัวแล้วนะเอาไว้มือนึงน่ะเอาไว้มือซ้ายดิ
มืดว่ะ
หายัง
ไหนละ
ไม่พี่ดูผมขุดพี่ดูผมขุดพี่ดูผมขุด
แล้วมันจะต่างจากกูขุดยังไงวะ มึงก็ต้องทำลายข้างบนอยู่ดีอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งพี่ตีเอาอันนี้ก่อนอันนี้สำคัญ มันได้เวลด้วย
เอาไม่ไปทำอะไรมันอัพอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย
แล้ว อัพได้เอาไปทำชุดเกราะไง
ไหนกดอะไรอัพเวล
ไม่เวลมันเก็บตามไอเสียงกระดิ่งโอ้ยเจอเหล็กเจอเหล็ก เฮ้ยพี่ไปไหนเนี่ยพี่ไปไหนเนี่ยพี่ตี
ก็กูลงมาปกติมึงอะ
ขอโทษ
เหี้ยนี่
ลองตกตายนะ
มันจะตกตายได้ยังไง
ดูแกน x แกน y ด้วย
แกน x แกน y คืออะไรเราจะดูทำไม
ดู เฮ้ยคนดูแกบอกแกดีแกน x แกน y คืออะไรอะ
เฮ้ยดับเลย
เห็นไหมบอกแล้วพี่ขุดไปจนน้ำเว้ย อ่ะพอดูแค่ตรงนี้พออ่ะ
กูไม่ได้ขุดมึงอะเป็นคนไอ้นี่
พอแล้วพออย่างนั้นอ่ะพี่ฟังผมพี่ขุดอย่างนี้ไป อ่ะ ระวังตกลงไปนะพี่ค่อยๆขุดค่อยๆขุดขุด1 2 1 2 1 2
1 2คืออะไรวะ
พี่1 2เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูอ่ะสมมุติว่าพี่อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ
เออ
อ่ะมีสองคนถ้ามีสองคนขุดมาจากตรงนี้ด้วย หนึ่งให้มันเป็น อ่ะเห็นป่ะให้มันขุดอย่างนี้แล้วก็ขุดอย่างนี้เนี่ยอ่ะอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อ
อย่างนี้ ขุดไปก่อนมันจะได้ไม่ตกไงข้างล่างอ่ะ ใช่ ขุดของเราด้วยแล้วขุดของนั้นด้วยที่ขุดจะพังมาต้องหาเหล็ก
ก็เหล็กในไอ้
หมดแล้วก็มาค้ำให้พี่นี่ไง
ไม่ใช่เหล็กในสมบัติปูโสมอะ
โอ้มันไม่พอหรอก
ผมไม่มันพังเฉยไอ้เหี้ย <coughs> แล้วเจอดันไหมว่าไอ้ที่แม่งแบบไอ้เนี่ย
มี จะพาลงดันเนี่ย จะถึงดันแล้ว
ไอ้กูขุดไม่ได้วะเอ้ยทำไมกูขุดไม่ได้วะ
ได
ขุดแล้วไม่พังอ่ะดูดิ
้ ไหนเอาที่ขุดพี่ไปไหนอ่ะ
ก็คือเนี่ยที่ขุด เออว่ะเออไม่มือขวานนี่หว่าไอ้เหี้ย
อันนี้นี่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  ที่ขุดพี่พังหรือเปล่าเนี่ย
ไม่พัง ดู
ขุด ลงไป เดี๋ยวไปดูก่อน-3แล้วมาลงมาเรื่อยๆอีกเลย ลงมาเดี๋ยวขึ้นไปทีเดียว พี่ขุดดีๆนะอย่างนี้ขุดดีๆนะถึงนี่แล้วนะ-5แล้วนะ
อะไรคืออะไร-5 -3คืออะไร กูเล่นกูไม่เคยมาดูนะ-5 -3 ลบลดที่จูดลองที่จูดเฮียอะไรแกน x แกน y แกน z น่ะ มึงจะให้ลึกขนาดไหนเนี่ยตามันจะถึงนรกแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ถึงไอ้เหี้ยที่กูจะพังเฮ้ยเพชร
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ตี
อะไร
เดี๋ยวกูจะตายเอาไอ้เหี้ยเอ้ยบอกโอ้ย
เป็นอะไร มึงเป็นอะไร กูก็ช่วยมึงขุดนี่ไง
มันจะพังอ่ะเกือบตายพี่ตีผมมะเนี่ย
อะไรเกือบตายอ่ะก็เฮียแล้ว
โอ้
มึงก็เข้ามาเองกูก็จะขุดให้เนี่ยมึงเป็นอะไร
ขอโทษครับ โอ้เกือบตาย
ไอ้เฮีย แค่เพชรเองมันจะเป็นอะไรล่ะไอ้ตา
โอ้ไม่ใช่ผมไม่ได้แค่เพชรเองคือผมจะตายครับพี่ชายเลิฟ
ก็มึงเข้ามาทำไมอ่ะ พอเห็นเพชรปุ๊บมึงปู่ปรีเข้ามาเลย ไอ้เฮีย กลัวไม่ได้เพชรเหรอ
ไม่ใช่มันจะตาย
อ่ะแล้วมึงมีขวานได้ไงอ่ะ
จริงอ่ะได้เพชรมา ก็มาขาไว้ให้
โอ้ อันนี้อะไรอันหนึ่ง
ไหนคาอีกอันหนึ่งจะได้ จะได้เป็นอันเหมือนกัน
หมดแล้ว
ง่ายหา ค่อยๆขุดนะพี่ขุดสองอย่างอย่าขุดอย่างนี้พี่ขุดอย่างนี้นี่พี่ขุดอย่าง
ก็มึงบอก1 2
หนึ่งสองไงขุดอันนี้ลงไปก่อนแล้วค่อยขุดของเรา ถูกขุดของข้างล่างก่อน
โอ้โหกูมองไม่เห็นดาดฟ้าแล้วน่ะ
เออเดี๋ยวพาขึ้นไปนะ ขอให้นั่นเอง-29แล้ว เฮ้ยได้ยินเสียงผีป่ะ
เฮ้ย
บอกแล้ว
เฮ้ย สัญญาณเอเลี่ยนไอ้เหี้ย
เออสัญญาณผี
ไม่กูบอกจริงๆนะมันมีคนอยู่ใต้โลกนะในโลกเราอะ ชีวิตจริงอะ
ไปเรื่อยแล้ว
เรื่องจริงอะอ้าวแล้วแต่ไอ้ควายมึงรู้จักชาวแรปทิเลียนไอ้โง่ มึงก็ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรสักอย่าง มันอยู่แต่บ้าน
อ่ะมันไม่มีหรอก
มันมีครับ
ไหนกูอยากเห็นจริงๆเลยมันมีเหรอดู
ไอ้เหี้ยเขาอยู่ในโลกแล้วจะออกทำเหี้ยอะไรล่ะ
สันดานเดิมเลย พี่ชายหิวของไม่เลิก
มันมีอยู่จริงๆนะเว้ยมึงไม่เชื่อนะ
อะไรครับ
อนูนาคีรู้จักว่าชนเผ่าอนูนาคีอ่ะ
หรือจะ
นั่นไงไอ้เหี้ยไม่รู้จักอะไรสักอย่าง
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่พังใครควังอ่ะ
กูไง
พี่ต้องมาหาผมแล้ว
ถามได้
พี่ต้องมาหาผมแล้วตอนเนี้ย
เออ
เดี๋ยวผมพูดให้ เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห
อะไร
ตกใจมาเดินมา
ไอ้เหี้ยให้กูลงมาหาไอ้สัตว์จะตกกระจายทำเหี้ยเลย
โอ้โหก็ตกมาไม่มีซุ้มมีเสียงเนาะ กลัวเป็นเหมือนกันเลยล่ะ พูดแป๊บ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2โอ้พี่ตี พี่ตีมานี่ผมจะสอนพี่
อะไร
พี่มาอย่างนี้นะ อ่ะพี่ดูผมนะพี่ดูผมใช่ไหม
อืม
อ่ะสมมติอ่ะคุณไปอย่างนี้ อ่ะอันเนี้ย คือเพชรมันจะอยู่แถวนี้แหละในแกน52นี่แหละกับ53 54ประมาณนี้อ่ะ พี่เห็นอ่ะผมทางไว้ให้อ่ะพี่ดูนะ พี่เห็นตรงนี้ใช่ไหมพี่ ตีบล็อกเว้นบล็อกอ่ะเห็นป่ะบล็อกนี้ไม่ต้องขุดมาขุดบล็อกนี้แทนเห็นป่ะ
อะไรวะตีบล็อกเป็นบล็อกคืออะไร
บล็อกเว้นบล็อก
อ๋อบล็อกเว้นบล็อก
ใช่หรือว่า2บล็อกก็ได้เห็นป่ะ
เพื่อ
มันจะได้ดูมันหาเพชรเร็ว เออเชื่อผมด้วยนะ
มันก็หาสิ กูติด
มันมีสองฝั่งอ่ะเห็นป่ะพี่เห็นป่ะ
แล้ว กูไม่มีที่ขุด
ก็นี่ไงจะให้นี่ไง
ไม่เอามึงก็ขุดไปดิ
โอ้ แป๊บนึงผมจะไปเอาของได้ไหม
ของอะไร
เออ
ก็ไปด้วยกันนี่
เดี๋ยวกลัว เอาใครมายืนเก็บขยะก็กูนี่ เอาพี่ตีเอาทำอย่างที่ผมบอกเนี่ย แป๊บนึงนะ เยี่ยวแป๊บนึง
โอ้ไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว
โอ้ไปเยี่ยวได้ไหมล่ะ
ฆ่าแม่งดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย ใครปิดไฟอยู่นะ วู้ วู้ Oh my god. Oh shit. Oh shit. ตัวมั่วเลยด้วยไอ้เหี้ยบล็อกเว้นบล็อกคุยอะไรกูไม่เห็นไม่มีเหี้ยอะไรเลย หัวมั่วฟุตบอลขอเสนอ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ สูตรนี้มันใช้ได้จริงไหมครับทุกคน ไม่กูไม่มีธนูไม่มีเหี้ยอะไรหรอวะ กูฝากของให้ไว้นะเผื่อกูตาย
ขอบคุณครับ ได้ไหมเจอไหมพี่ พี่ตี
ไร
เจอไหมครับพี่ชายเลิฟ
มันก็ดูในตัวมึงเด
โอ้ยโอ้โหได้มา7 เม็ดเลยเหรอเอ้ย5 เม็ดเลยเหรอพี่ มานี่แหละเราจะไม่อดตายละ สวยมากครับพี่ เราขาดอีก20 กว่าเม็ดพี่20 กว่าเม็ด
น้อยเนาะไอ้เหี้ย20 กว่าเม็ดเนี่ย
อะไรนะ
น้อยเนาะ เยอะชิบหาย
ไม่เยอะนะ ถ้าเราตั้งใจทำอะ ช่วยกัน พี่ไปไหนอะ พี่ไปไหนอะ
ไม่บอก วาย เจออีกแล้วเฮ้ย
ช่วยนี่ไง
ควายเนี่ยกูตีแล้วว่ากูตายเนี่ยมึงก็ไอ้เหี้ยดิ เหี้ยเนี่ยมึงจะรีบทำไมวะ
อ้าวงงขอโทษโอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่มันไม่หายไปไหนหรอกเพชรอ่ะ
ลบ 60แล้วนะพี่ลงตกลงไปอีกเจอลาวานะเจอลาวานะแล้วขึ้นไม่ได้นะเอ้าเตือนแล้วนะ
โอ้โห อะไร
มัน
ไหนอะลาวาไหนอะ
มันขึ้นมันไม่ได้แล้วมัน60แล้วนายขึ้นมา
ไหนลาวามึงอะ
เอ้าเอ้ยพี่ตีมันตายจริงๆเอ้า
เอ้าทำไมกูเคาะไม่ได้แล้วอะเอ้า
มันจะเคาะต่อไปเป็นลาวาไงอวกาศโลก ขึ้นมา
จริงเหรอ
เอ้า56 55 54ประมาณนี้พอขึ้นมาตรงผมเนี่ย เออประมาณนั้นก็ได้ แล้ว ไม่ต้องลงไปแล้วนะ
เฮ้ยมึงเอาทอสมาให้กูอีกดิ มองไม่เห็นกูมืดชิบหายเลย
นี่คนดูบอกแกหน่อยดีพี่ตีอ่ะ เกือบไปนะเกือบไปนะ เฮ้ยพี่ตีไปไหนอะ
ไม่บอก เอ้ยได้ธนูเว้ย
ได้รู้ด้วยเหรอ
เออ ไม่ครับของไม่เป็นครับต้องให้มันใน
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
อะไร
เร็วจัดเลยนะ
อะไรกูแค่มาดูว่ามันคือทำอะไรมึงอุ้ยอะไร แค่สีแดงมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นของไร้ค่านะ
คิดว่าเพชรนั่นน่ะ
เฮ้ย มึงรู้ได้ไงเนี่ย
อะไร อะไรพี่ตีก็ช่วยกันนี่แน่สุดทำกันไปด้วยของด้วยกัน ได้กี่เม็ดอะพี่ตีได้กี่เม็ด
ไม่บอก
เอาเร็วๆจะได้ช่วยกันพี่
โยนมาให้แล้วได้ซาด
โอเคครับ โอเคครับ2 เม็ด โอ้
3 เม็ดเถอะ เฮ้ยมึงไม่ไปขุดที่อื่นวะ
เอาก็ขุดข้างหลังนี่ไง
ไม่มึงก็ไปคนละทางกันที่ มันจะได้หาทางเผื่อเจออุโมงค์ทางใต้ดินใหญ่ๆอ่ะ
โอเค กลัวพี่เจอนี่
อุ้ย อุ้ย นี่เสียงอะไรวะ
นะ
ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
ช่วยฟัง ไม่มีนะ
มีนะ เนี่ยถ้าเราขุดตรงนี้ไปอ่ะ ว่าเจอละ ชัดเลย ยิ่งลึกอะกูบอกแล้วมีคนอยู่ในใต้ถ้ำเว้ย ใต้โลกเว้ย
ช่วยผมขุดตรงนี้แล้วกัน
เออ
ที่คุณจะพังบอกนะพี่เก็บไปทำที่ขุดด้วย มันซ่อมไม่ได้
เฮ้ย
ลองพวกมากิงก้านะมันมีนะพวกมากิงก้าอุ้ย เสียงวาเดน พี่เสียงวาเดนระวังนะ พี่จีรังวาเดน
พี่ตีแอบเพชรไว้ในตัวอีก7 เม็ดนะต้า
พี่ตีแอบเพชรไว้ในตัวอีก7 เม็ดนะตะเอ้า ยังไงนี่เฮีย ไม่เป็นไรครับผมให้พี่ชายผมแอบ
พ่อมึงอะไอ้ควายกูจะเป็นเหี้ยอะไรเพชรอะ ปัญญาอ่อน
เออ ไปเรื่อยมันดู
เจตานะไอ้เหี้ย
ไม่ผมมีอยู่เนี่ย11 เม็ดเนี่ยที่พี่ให้มา
เออก็กูให้มึงไง กูจะไปทำอะไรอะ
ถ้าพี่เจอพวกไอ้แร่แดงพี่ขุดเอาเวลนะมันคือแร่เวล
แต่กูได้ยินเสียงแล้วมันหายไปละอะไรวะ
เฮ้ยผมเจอลาวาตรงไหนมีลาวาไอ้ยังไม่มีถังน้ำไอ้สัตว์ ตรงลาวาถ้าดับมีน้ำดับอ่ะดี เพชรเยอะ
บอก11แต่ในตัวมี17ยังไงเนี่ย
คืออะไรพี่
กูเจอที่จะขุดง่ายๆแล้ว
กลับบ้านก่อนไหมเฮีย
ไม่กลับทำไม ข้าวก็ไม่หิว อยู่ได้ตลอดไป
จะไปทำที่คราฟ ที่อัพชุดจะได้ลงนรกไง
แล้วมึงให้กูขุดไปถึงไหนเนี่ยกูยังไม่เจอ
มันก็ต้องใส่ชุดเพชรไปด้วยกันทุกคน
มันไม่พอหรอกชุดอะกูบอกให้
ทำไมอะ
กูเห็นแค่เสื้อ อันนึงอะต้องใช้ตั้งเท่าไหร่
ก็เราก็เลยก็ต้องช่วยกันนี่ไงเฮีย
ไม่ใช่ไงกูหมายถึงว่ามึงมีมันไม่พอหรอก
ผมให้เสียสละพี่ก่อนได้ เป็นไรล่ะพี่เลิฟ ที่ขุดพี่เหลือเท่าไหร่อ่ะจะพังยัง
ยัง
เหลือเยอะป่ะ
นาน